อันนี้คือน้ำธรรมชาติเลยครับเนี่ยข้ามน้ำแบบนี้เลยนะว้าวสวนในป่านะครับ โอ้ ก็เป็นวิถีชาวม้งนะครับ ยอจง
ข้าวโพดแล้วก็ข้าวแล้วก็พริกค่ะ อืม เปรี้ยวหวานชัวเต้าย่ออัวเก อีชอเฮาเนลุชอ
ตรงนี้ก็มีเป็นฝายของชาวบ้านเลยนะ โอ้โหโว้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ ทาง อันนี้คือน้ำธรรมชาติเลยครับเนี่ยโอ้โห ครับข้ามน้ำแบบนี้เลยนะว้าว โอ้โห ได้เป็นการสุดๆนี่อืม โอ้โห โอ้ แจ๋วแล้วครับ แปลกตามากเลยเนาะครับ <laughs> ชอบมากเลยแบบนี้ครับ ว้าว นี่ พาเพื่อนมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ไปด้วยกันนะครับ โอ้โห ใช้รถอีแต๊กขึ้นมานะครับเพราะว่าจะมีความคล่องตัวเครื่องยนต์แล้วก็ยกสูงล้อ ออกแบบมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะนะครับนี่โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับเส้นทางเส้นนี้นะ โอ้ โอ้ทางครับ <laughs> แปลกตาเนาะครับ โอ้โห ไปแล้วนี่ ครับก็จะมีรถอีแต๊กของชาวบ้านมาสวนในป่านะครับ โอ้โห อ๋อสูบลมยาง <laughs> นี่ครับ โอ้ สวยมากเลยอ่ะน้ำใสเนาะ น้ำใสมากเลยอ่ะครับ อืม ที่ไหนไม่มาไม่รู้นะครับเส้นทางนี้ ไปแล้วไปแล้ว ผมเนี่ยถอยสักคันแล้วรถแบบนี้ <laughs> ถอยแล้วอีแต๊กสักคันแล้ว
ใช้งานได้คุ้มมาก
ครับ ไปได้ทุกสถานการณ์เลยอ่ะครับโอ้โห เข้าใจแล้วว่าทำไมชาวบ้านถึงเข้าไร่เข้าสวนกับเส้นทางแบบนี้ได้นะครับเพราะว่าต้องใช้รถให้ถูกประเภทนะครับ โอ้ โอ้โหสูดอากาศออกซิเจนให้เต็มปอด กับธรรมชาติที่เขียวขจีนะครับ โอ้ โหทางโหนะเนี่ยทำไปเล่นไปนะครับ พอดีช่วงนี้พายุเข้านะ ทางก็ค่อนข้างจะแฉะเป็นโคลนแบบนี้นะครับ นี่ไม่บอกมารู้นะว่าหน้าแล้งอ่ะน่ะ <laughs> ฝนหลงฤดูหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ โอ้โหไม่ธรรมดาจริง ว้าว
โอ้ น้องหมู อ่ะ ได้ค่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
对呀，哦，那些，哦，你们来这边打哦，嗯，搞别哦，呃，这边搞别，叫做啥哟？什么？我们很难你们哦，那多多少哦，嗯，我东东那那用哦，那那这样你就帮你把那个几天啊，哦，这个这个，你懂哦，哦，东西这样。
ไปแล้วไปแล้วนี่ โอ้โอ้ โอ้ข้างหน้านี้มีสวนของชาวบ้านด้วยนะครับ ข้างหน้านู่นนะ มีบ้านสวน สายน้ำเล็กๆไหลผ่านข้ามถนน พร้อมกับทางที่ค่อนข้างจะชำรุด ตามรายทางก็จะมีท่อ พี วี ซี เพื่อที่จะ ลำเลียงน้ำจากธรรมชาติ ไปใช้เพื่อการเกษตรนะครับ เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านนะ นี่ยังไม่ถึงนะครับเราเดินทางมาไกลกันพอสมควรเลยครับ ตอนแรกนึกว่าใกล้ๆนะไม่ใกล้นะครับไกลใช้ได้เลย โอ้ชาวบ้านก็มาสวนกันนะครับสวนในป่าเลยครับโอ้โห <laughs> ครับ ขยันนะชาวบ้านนะเนาะเก่งอ่ะเข้ามาได้ไงไม่รู้เนี่ย ครับ ตรงนี้ก็เป็นที่เก็บของเป็นที่พักในสวนในป่าเลยครับ
เลี้ยงหมูเนี่ย เลี้ยงหมูเป็นขี้หมูเลย
อ๋อเลี้ยงหมูด้วยเหรออืม อ๋อข้างหน้านู่น
เมื่อก่อนหมูเยอะกว่านี้เดี๋ยวนี้หมูตายหมดแล้ว
ครับ ครับระหว่างทางเมื่อกี้ก็เจอหมูของชาวบ้าน เลี้ยงปล่อยไว้ตามป่าตามเขาตามดอยแบบนี้เลย โอ้ ครับ เออก็เป็นวิถีชาวม้งนะครับ น่าค้นหาจริงๆ นี่เรามาลึกเลยเนี่ยครับ ข้างบนนี้เป็นคอกหมูหรือว่าบ้านชาวบ้านนะครับเนี่ย
คอกหมูกับบ้านชาวบ้าน
อ๋อคอกหมูกับบ้านชาวบ้านครับ ป่าเลยนะครับ บ้านได้บรรยากาศมากเลยอ่ะ ครับ
บ้านในสวนในป่า
ชาวบ้านอยู่กันลึกมากเลยครับ นี่กำลัง กำลังฝัดข้าวครับ นี่ ว้าวอยู่กันลึกกันอย่างนี้เลยนะ ยาจง <laughs> ยาจง โอ้โห สวัสดีครับ โอ้โหอยู่กันได้ไงเนี่ย
บ้านเหมือนหมู่บ้านเลยเนาะ
ทึ่งอ่ะทึ่งมากเลยอ่ะ
อันนี้เป็นหมู่บ้านหรือบ้านในสวนคะ ไอ้บ้านในสวนค่ะ
บ้านในสวนนะครับ
แม่ค่ะ
โอ้ อ๋อนี่ไงนี่ไง มีคอกหมูแล้วก็มีบ้านของชาวบ้านนะครับแล้วก็มีสะพานเล็กๆตรงนี้เลยโอ้โห ดิบมาก โอ้ตื่นเต้นครับ มีน้องห่านน้องไก่ ครับ โอ้โห อย่างที่บอกไปครับต้องใช้รถยกสูงเท่านั้นนะครับ นี่หมูป่า <laughs> หมูในป่าเลยครับ ว้าว ตื่นเต้นตื่นเต้น ครับ นี่ถ้าไม่ได้คุณแม่พามานี่คือไม่รู้ว่ามีสถานที่แห่งนี้เลยนะครับ ทึ่งมาก เนี่ยต้องใช้รถประมาณนี้นะครับถึงเข้ามาได้นะ ว้าวถึงจุดหมายปลายทางแล้วใช่ไหมครับ โอ้โห้
แล ว
ไงเป็นไงบ้างจ๊ะน้องมะลิตื่นเต้นไหมจ๊ะ
เห็นเป็นประจำแล้ว
อ๋อเห็นเป็นประจำแล้วแสดงพวกพี่มาครั้งแรกก็เลยตื่นเต้นจ้ะ
<laughs> ใช่ค่ะ
นี่คือเป็นวิถีชีวิตของคนที่นี่เนาะ
ค่ะ
โอ้โหพี่แบบ
ก็
หลงมนต์เสน่ห์มากเลยตอนนี้
ค่ะ <laughs>
ครับ คือไม่คิดว่าจะลึกขนาดนี้ครับ
ค่ะ
ป่ะเดี๋ยวเรามาเตรียมสัมภาระเตรียมของก่อนเนาะ ตื่นเต้นครับ
บ้านสวนเลย
ใช่ ถึงแล้วนะครับอืม เมื่อกี้ลืมจับเวลานะน่าจะใช้เวลาเดินทางประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ ถึงไหมครับ น่าจะถึง
มาของโต๊ะกันแม่
ว้าว ครับชาวบ้านก็จะเลี้ยงทั้งไก่ทั้งหมูแล้วก็อยู่กันแบบนี้เลยนะครับ จะมีเสียงแมลงร้องแล้วก็ได้ยินเสียงน้ำไหลผ่านนะครับซึ่งรู้เลยว่า น้ำไหลผ่านทั้งปีแน่นอนครับแบบนี้นะ ชาวบ้านก็เลยมีน้ำทำสวนเกษตรนะครับ น้องมะลิครับส่วนใหญ่นี่ชาวบ้านที่ปลูกพืช อ่าพืชผักต่างๆเงี้ยเขาจะปลูกอะไรกันข้างบนนี่ครับ
เขาจะปลูกเป็นข้าวโพดแล้วก็อ่าจะเป็นข้าวแล้วก็พริกค่ะ
อืมเป็นหลักเลยนะครับนะ
ค่ะ
ครับ โอ้โห น่าสนใจมากเลยครับ
ก็มีคนถามมานะว่าจะมาอ่าถ่ายทำ เอ็ม วี ที่นี่อยู่
เอ้าเหรอ
ค่ะ
แล้วแล้วแล้วตอนนี้มีคนติดต่อยังครับ
แต่ว่าเขาบอกว่ารอให้ ไม่รู้เขามาเมื่อไหร่นะ
จ้ะ
แต่เขาบอกไว้ก่อน ว่าจะมาเพราะว่า
อืม ครับครับ
มันแปลกแนวดี
เห็นเห็นน้องมะลิก็ร้องเพลงเก่งด้วยใช่ไหมครับ
ก็ก็ยังไม่เก่งมากค่ะ
โอ้
นักร้องเสียงเพี้ยน
<laughs> โอ้ไม่เพี้ยนหรอกจ้าเดี๋ยวอาจจะขอให้ร้องสักท่อนหนึ่งเนาะอยากฟังเสียงมากเลยครับตรงนี้ก็มีฟืนเอาทำเชื้อเพลิงหุงต้มทำอาหารนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืมโอ้บรรยากาศสุดเลยอ่ะน้องมะลิครับนี่ตรงนี้ไก่ฟักไข่อยู่ครับน้องไก่ดุไหมเอ่ยโอ้ขอโทษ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 หนูผมดูเฉยๆจ้าขอโทษขอโทษ <laughs> กำลังฟักไข่
อีกแล้วเจออีกแล้วเธอ
โอ้
ชอบกินอยู่นะ
ลูกหม่อนใช่ไหมครับชอบกินเหรอครับเป็นไงบ้างเอ่ย
อืม เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวานเนาะนี่ครับเปรี้ยวหวานคือคือแบบนี้คือกินได้เลยใช่ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
แบบนี้นะลูกดำๆแบบนี้
แดงๆมันจะเปรี้ยวไปไปหน่อยนึง
ครับอ่ะชิมครับ
มันแล้วเนี่ย
อืม ถ้าดำๆเนี่ยเปรี้ยวๆหวานๆแต่ถ้าแดงๆอ่ะลองดู
ค่ะ <laughs>
อืมสีแดงเปรี้ยวครับอืมโอ้ยตื่นเลยครับครับมีอะไรนะครับมีมะหลอดด้วยเหรอมะหลอดภาษาม้งเรียกว่าอะไรครับพอรู้ไหมครับไม่นะ
อ่าจิมิญู
จิมิยู
จิมิญู
จิมิยูคือมะหลอด
<laughs>
น้องมะลิชอบกินไหมครับ
ก็ชอบค่ะ
อืมจ้ะนี่ไงมะหลอด
แต่มันกับน้ำพริกคืออร่อย
ครับนี่หล่นตกกับพื้นแบบนี้เลยครับพอดีน้องน้ำผึ้งและน้องไม้พักผ่อนนะครับก็เลยให้น้องมะลิมารับอาสามาชมสวนแห่งนี้นะ
อ๋อนี่เนี่ยปากกา
โอ้ มะหลอด
นี่ได้เขาจะกูหยอก
นี่ต้นมะหลอดนะครับ
เนอะ
เปล่าเลยวะ
โอ้
เออกูสันนอเท่าเออ
โย่
อืมสันนอเท่า
หนุ่มๆขับรถเก่งมากนะครับ
นี่เนี่ย
这是几毛几张啊？
เนี่ยต้องบอกกันนี่
นี่ครับมะหลอดแก้แก้ง่วงได้ดีเลยนะครับ
อร่อยชอบมากของชอบเลย
น้องมะลิเป็นคนชอบกินของเปรี้ยวอืมจ้ะเดี๋ยวให้น้องๆช่วยกันเก็บก่อนเนาะครับนี่ก็เป็นสวนที่แบบน่าค้นหาจริงๆครับแล้วเจ้าของสวนไม่อยู่หรอครับหายไปไหนไม่รู้เนาะ
เขาบอกว่าเขาไปเลี้ยงไก่หรือเปล่าแต่ว่า
ครับ
น่าจะยังไม่กลับประตูมันล็อกอยู่
อืม ครับ
ค่ะอ่า
โอ้
ต้นใหญ่มาก
ใช่
ก็สิไม่รู้เอก็ไม่รู้เดี๋ยวขุนนอนได้ช่อง
คุณเองชอบกินมะหลอดไหมครับ
ถ้าหวานชอบ ถ้าเปรี้ยวก็ต้องใส่โอ้ยขนลุกนึกว่าลืมเอาน้ำพริก
ครับ
ลูกใหญ่มาก
มา
ครับอ่าได้แล้วได้แล้วมานี่
ดู
บอกเลยว่า
ครับ เห็นแล้วน้ำลายไหลเลย
ได้น้ำจิ้มอ่ะ
เพื่อนๆเห็นแล้วแบบน้ำลายแตกฟองทะลุจออะไรแบบนี้ครับ
น้ำจิ้มจะอร่อยมาก อ๋อ หืม
เป็นไงบ้างจ๊ะ
เปรี้ยว
อืม
ขนลุก ลูกแรกก็จะอร่อยมากแต่สองสามน่าจะไม่ไหวละ <laughs>
ครับ ครับอื ม โอ้โหอยากจะเห็นฝีมือการทำอาหารสักสักนิดสักหน่อยก่อนเดินทางกลับครับ <laughs> ครับเนี่ยนี่ก็เป็นบรรยากาศสวนในป่าของชาวม้งนะครับที่น่าค้นหาจริง
ได้ค่ะ จัดให้เลย
แม่น้ำอยู่ข้างล่างนะ
ๆครับได้ยินเสียงน้ำไหลผ่านตลอดเวลาเลยนะ น้ำนี่คือมีทั้งปีเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ มีตลอดเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นร้อนฝนหนาว
ค่ะ
อืม
ฝนก็จะแรงมาก
ครับครับ
<laughs>
โอ้โห นี่ถ้ามาหน้าฝนนี่ก็น่าจะระทึกกว่านี้นะครับ <laughs> ครับ
หน้าฝนนี่ถนนนี่สนุกเลยค่ะ
ครับ ก็เป็นบรรยากาศประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ครูเอี้ยงมาเตรียมวัตถุดิบต่างๆนะ
คุณแม่คุณแม่วันนี้สูตรคุณแม่ค่ะ
ครับ ใช้ไก่ดำเนาะ
ค่ะ
ครับ เนี่ยชาวบ้านก็จะเลี้ยงไก่กันนะครับ
มือลูกหนึ่งได้ไหมเนี่ย
อาหารหลักก็จะเป็น ข้าวโพดกับข้าวนะ
โอ้ไม่ใช่ อะไรอ่ะเป็นดินเขาเป็นดินปั้นตัวเล็กๆอ่ะ
แล้วก็สังเกตว่าจะมี เครื่องรางของขลัง อยู่หน้าประตูแบบนี้นะครับ นี่ก็มีไก่น่าจะไก่แจ้
พี่น้องไก่ตกใจพี่กระโดดหนีไปเลย
ใช่หายไปไหนไม่รู้นะ <laughs> ทิ้งไว้แต่ไข่
พี่กินพี่กินนะ
ให้ไว้ต่างหน้าครับเมื่อกี้ตกใจนะครับอ๋อขอโทษทีนะไข่ยังอยู่ปกติสุขนะครับ <laughs> หนูกำลังฟักไข่ ทำหนูตกใจทำไม นะครับ ถึงแล้วนะครับก็เดี๋ยว จะมาเตรียม วัตถุดิบแล้วมารังสรรค์เมนูของชาวม้งกันนะครับ คิดว่าน่าจะอร่อยเด็ดแน่นอนนะครับ
เคยไปไหน
โอ้อันนี้เขาทำเลยนะ
ไปทำกับข้าวบ้านโน้น
ครับอ่าพี่สาวครับ
ค่ะ
อันนี้คือเขาหมายความว่าอะไรครับเนี่ยครับ ไอ้ตรงนี้ครับ ถือว่าแปลกตามากเลยตรงนี้ครับ
อ๋ออันนี้เหรอคะ
ครับ
เขามัดไว้เลี้ยง เลี้ยงไก่เล็กค่ะเพราะว่ามันพังไปแล้วค่ะ
อ๋อ
<chuckles>
มัดไว้เลี้ยงไก่เล็กแต่นี่คือพังมาแล้วอ๋อโอเคผมนึกว่าเขาทำเป็นอ่า
ค่ะ ค่ะ
ความเชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อชำรุดไปแล้ว
ค่ะ
โอเคครับ <laughs> โอ้สามขาตรงนี้ด้วย ครับ ไป
นี่เจ๊ตรงนี้เหรอ
เดี๋ยวเราไป
เออ ไป
บ้านอีกหลังหนึ่งแล้วกันเนาะ
เรียกน้องเขา
ครับ
โชเฟอร์เดี๋ยวไปเรียกโชเฟอร์
ไปเรียกอ่าลูกเขยกับลูก
ไปดูหลังทางนู้นไหมสวนอยู่ตรงนั้น
ลูกชายก่อนเนาะครับ
มันเอายากมันสูงเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปทำหลังที่มีคนอยู่นะคะ เพราะว่าเจ้าของที่นี่เขามีงานในไร่
ครับ ได้ได้ ครับ
คุณแม่รู้จักหมดแหละ
ครับ ก็ต้องขอขอบคุณน้องมะลิมากแล้วนะที่พาพวกพี่มาชมสวนในป่าของชาวม้งแห่งนี้นะ
ใช่
แล้วก็ดีใจที่ได้เจอตัวจริงครับ
อ้าว
ตัวจริงน่ารักคุยเก่งเนาะ ครับ
<chuckles>
อยากอยากอยากจะฟังสักท่อนหนึ่งได้ไหมเพลงอะไรก็ได้อะท่อนเดียวอะ
ร้องเพลง
เพลงอะไรเอ่ยเพลงม้ง
เพลงที่เพลงที่หนูแบบถนัดที่สุดอะ
อืม
เอาเพลงเพลงหากินเลยอะขอสักท่อนเดียวอะครับ
เพลงม้งได้ใช่ไหมคะ
ได้ได้ครับ อยากฟังเพลงม้งอะท่อนเดียวก็พอแล้วครับ
จ้ะ
อ่า
ครับ
อ่าเพลงอะไรดีอะ <chuckles>
เออ เพลงที่ชอบแบบประมาณว่าเฮ้ยฉันชอบเพลงนี้มากอะไรเนี่ยพอฟังทีไรซึ้งอะไรเงี้ย <laughs>
อื มอาจจะเป็นเพลงที่คล่องที่สุด <chuckles>
อ่า
อ่าได้ได้ได้ขอฟังเพลงจากน้องมะลิสาวผาผึ้งนะครับนะ
ค่ะ
ครับ
Chỉ tao có lời chê mà yêu có té thanh dê chùa tao nhỏ ua kê ý do hậu nè lu giò.
อ๋อได้ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
สั้นไปนิดนึง
<laughs> ไม่เป็นไร
ค่ะขอบคุณค่ะ
ว่าเจ้ามากเลยครับ โอ
ค่ะ
้ น้องแบบน่ารักคุยเก่งนะครับ
ร้องเพลงเพราะเพลงนี้ความหมายว่าไงคะ
แบบว่าคือถ้าเหมือนคล้ายว่าถ้าแบบเราไม่ได้คู่กันเนี้ยแล้วฉันก็จะพยายามไปแต่งให้ใกล้ตระกูลเธอที่สุด
โอ้โห
จะได้อยู่จะได้อยู่ใกล้กันเงี้ยเวลามีงานอะไรอย่างเงี้ยจะได้
อืม
เจอกันอยู่
เจอกันอย่างเงี้ย
โอ้โหขนลุกเลย
อ๋อ ขนลุก
ครับอ่ะเอาไว้เจอคลิปหน้านะว่าเราจะรังสรรค์เมนูอะไรนะครับนะ
ค่ะ ใช่แล้ว
ครับ และที่สำคัญขาดไม่ได้คือต้องขอบคุณพี่สาวมากนะที่พาพวกเรามาที่แห่งนี้นะ
ขอบคุณมาก จ้า จ้า
ครับ แล้วก็ลูกเขยขับรถอีแต๊กเก่งมาก
จ้า
แล้วก็ลูกชายก็หล่อด้วย <laughs> ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราทำอาหารกันเนาะ
ใช่
ครับ
จ้า
ค่ะ
ครับ ได้เลยยังไงต้องขอบคุณน้องมะลิมากๆนะครับเอาไว้เจอคลิปหน้านะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ <chuckles>
ครับหัวเจ้า
ว่าจ้าว่า
โอ้
ครับ
จ้าค่
เจ้า
ครับ
ะ
<chuckles>